สวัสดีครับ
แนะนำหน่อยอันนี้ทีมอะไร
ค่ะ พวกเรา Thanks ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับพวกเราทีมลอยแก้วครับ
ค่ะหนูรู้สึกเป็นยังไงวันนี้ต้องมาลงแข่งเป็นนักกีฬา
ค่ะดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
ตื่นเต้น
เพราะว่าเป็นงานแรกเลยค่ะ ที่แบบพวกเราได้มางานแบบนี้ค่ะ
มีการเตรียมตัวยังไงบ้าง
ก็มีแบบการอ่านกฎกติกาต่างๆค่ะ แล้วก็มาดูว่าแบบเฮ้ยแต่ละคนเป็นยังไงบ้างก็รู้สึก
ใช่
active ในตัวเองมาก
ใช่ใช่ ตื่นเต้นตื่นเต้น
อันนี้ทีมผู้ชายมากมีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
สำหรับ การเตรียมตัวก็คือตอนแรกคือเราก็เรื่องการคัดขยะเนาะแล้วก็การแบบว่าเรียนรู้ว่าแบบแต่ละอย่างมันควรแยกประเภทแบบไหนอะไรยังไงเพราะว่ามันก็สะดวกต่อการพนักงานอะไรเงี้ยครับผมก็เลยอยากเป็นสิ่งที่ดีมากๆเป็นแคมเปญที่ดีมากๆที่ให้เราได้เรียนรู้ตรงนี้เพราะเราก็จะได้รู้ว่าการที่เรารวมขยะมันจะเป็นการคัดยากแล้วบางอย่างอ่ะมันไม่สามารถรีไซเคิลได้เลยมันก็จะเสียไปหมดเลยเงี้ยครับผม
ใช่
มีความคาดหวังยังไงต้องได้แชมป์ไหมต้องได้ที่หนึ่งไหม
ก็หลักๆเลยถ้าเป็นไปได้พวกเราก็อยากชนะครับแต่ว่า ด้วยความที่เราเป็น generation ใหม่ๆหรือเป็นเยาวชนแค่เราได้เข้าร่วมหรือได้มาอนุรักษ์ ประเทศไทยของเราให้มันน่าอยู่ให้มันสะอาดเราก็ภูมิใจมากๆที่ได้เข้าร่วมครับ
โอเคหวังไหมหวังไหมหวังไปญี่ปุ่นไหม
ก็
จริงๆก็มีนะ
มีบ้างค่ะ แต่ว่าก็ทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ
<laughs>
ค่ะ
เข้าร่วม
เออ
รักโลกในแบบฉบับของพวกเราเป็นไงบ้างอ่ะเอาฝั่งครับผมไหนก่อนก็ได้
ก็ช่วยกันแบบว่าคนละไม้คนละมือค่ะ
คนละ
อะไรที่เราสามารถทำได้ก็เราก็จะทำค่ะอย่างการดื่มน้ำหรือว่าการแยกขยะหรือว่าการใช้ถุงผ้าค่ะ
อ่ะฝั่ง
ใช่ครับของเราก็คล้ายๆกันครับ basic ง่ายๆเลยครับยุคนี้คือใช้ถุงผ้าเนาะแล้วก็อย่างเราเป็นนักแสดงออกกองก็ใช้แก้วเยติเพราะขยะในกองก็จะเยอะแบบว่าการใช้แก้วทิ้งใช้ทิ้งอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่ครับก็ลดมลพิษแล้วก็ขยะในการทิ้งเรี่ยราดแล้วก็เพียงแค่เราคัดขยะแล้วก็ทิ้งลงถังแค่นั้นเองครับ
ประมาณนั้น อ่า
อ่ะฝากรณรงค์นิดนึงนะ แต่ก่อนก็ได้
อ่ะแต่
ค่ะก็อยากให้ทุกๆคนช่วยกันนะคะก็คนละไม้คนละมือค่ะแบบนิดๆหน่อยๆก็สามารถแบบช่วยสังคมในวงกว้างได้ค่ะ
ใช่ครับอาราเต้ฟังหน่อยฟังหน่อยสุดท้ายฝั่งรณรงค์
เอาฝากไปเลย
อ่าฝาก
ฝั่งรณรงค์
เลย
รณรงค์
หน่อย
ก็อยากให้ทุกคนนะครับ
รณรงค์
ช่วยกันลดขยะนะครับลดมลภาวะนะครับ ก็คนละไม้คนละมือครับนิดๆหน่อยๆเราช่วยกันทุกคนครับ
ใช
ก็จะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
่
โอเค
ครับขอบคุณนะครับ
โอเคครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคมองกล้องมอง